สวัสดีครับ ผมช่องวัยรุ่นหัดทำนา นำความรู้มาให้แล้วครับ
วันนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คงไม่ได้เห็นคลิปผสมยาเนาะ ก็มาตั้งแต่ตีห้า อ่ะเดี๋ยวไปเป้งเดี๋ยวไปผสมยาทันที ก็มาต่อเลย ถ้าอย่างนี้จะชัดกว่าเนาะ ก็เมื่อกี้เราใส่ตัวนี้ไปแล้วนะครับบีทไพริแบกตัวนี้เนาะ ชัดไหมครับ นี่ นะครับ เมื่อกี้เราใส่ไปแล้วเนาะตัวนี้บีทไพริแบกตัวนี้นะครับ ได้ใบกว้างใบแคบด้วยนะครับ ใส่ยาทีละตัวแล้วก็ผสมก่อน แนะนำใส่ผงก่อนนะครับ อ่ะ ตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปนะครับ ชื่อนี้เลยนะครับ โอเคนะ ชื่อนี้ ก็คนจะเอาอย่างตามเนาะ ก็อันนี้เป็นห้าสี่ห้าหนึ่งนะครับ ฉีดไปแล้วถังหนึ่งเนาะ ใส่เสร็จแล้วเราก็คนนะครับ ตัวต่อไปนะครับนี่ นะครับดูชื่อสามัญตัวนี้นะครับไม่ต้องไปดูยี่ห้อนี่ไทยมีท็อกแซมนะครับชื่อนี้เนาะ โอเคนะครับทันนะครับ ก็ใส่ลงไป ตัวนี้ได้เพี้ยไฟนะครับ อย่างสองเมื่อกี้มันได้ทั้งใบกว้างใบแคบนะครับพวกกกพวกผักปอดได้หมดนะครับไอตัวนี้ได้เพี้ยไฟนะครับ แล้วเราก็คนเหมือนเดิมนะครับคนทีละตัวทีละอย่างไม่ว่าจะเป็นโดนเป็นอะไรก็เหมือนเดิมคนทีละอย่าง และไม่ต้องถามนะครับว่ายาหมดนี่ก็คือยาหมดเนี่ยยาซองเนี่ยได้ซองละสองร้อยลิตรนะครับหรือว่าซองละห้าไร่เนาะ โอเคนะครับมันได้ซองละห้าไร่ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้ ชัดเจนนะครับนี่ ไซฮาโลฟอปบิวทิสนะครับใช้ไซฮาโลฟอปบิวทิส ตัวนี้ใช้สามร้อยซีซีต่อห้าไร่หรือสามร้อยซีซีต่อถังสองร้อยลิตรนะครับสามร้อยซีซีนะ ถ้าเป็นเป้สะพายก็ สามสิบซีซีต่อเป้หรือว่าต่อยี่สิบลิตรหรือยี่สิบห้าลิตรสามสิบห้าหรือสามสิบเนี่ยต่อยี่สิบห้าหรือว่ายี่สิบลิตรนะครับฟังให้ดีนะสามสิบห้าซีซีต่อเป้ นะครับอย่างไอซองทั้งหลายที่เราฉีดไปสามตัวเมื่อกี้ก็ ซองละเป้ไม่พอไม่ใช่นะครับ สิบกรัมนะครับคุณฟังนะสิบกรัมหาช้อนตวงมาสิบกรัม ต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งเป้นะครับสิบกรัมต่อหนึ่งเป้หรือร้อยกรัมต่อห้าไร่หรือถังสองร้อยลิตรอันนี้ตัวนี้เนาะตัวนี้อันนี้ที่ตวงนะครับที่ตวงตัวนี้ ที่ตวงที่ตวงตัวนี้มันเป็นที่ตวงหนึ่งร้อยเนาะหนึ่งร้อยซีซีนะครับก็ใส่ไป ใส่ไปสามร้อยนะครับ นี่หนึ่ง สอง สามโอเคนะครับ เพราะยา เพราะยาตัวเนี้ย ยาตัวเนี้ยมันได้สิบห้าไร่นะครับยาตัวเนี้ยนะมันได้สิบห้าไร่ นะครับ เสร็จแล้วก็คน นะครับเนื้อยามันจะเป็นสีออกนมนม โอเคนะครับ ครบเนาะชัดเจน ก็เดี๋ยวผมอธิบายก่อนอ่ะ ตัวนี้ นะครับตัวนี้บีทไพริแบกตัวนี้ หนึ่งร้อยกรัม นะครับต่อห้าไร่หรือสิบกรัมต่อน้ำหนึ่งเป้นะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับ ร้อยกรัมนะครับต่อห้าไร่หรือร้อยกรัมต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือสิบกรัมต่อหนึ่งเป้โดนก็ใช้ตามน้ำเลยนะครับโดนก็เหมือนกันใช้ตามไร่นะครับตัวนี้ก็ ไทมีท็อกแซมเพี้ยไฟเพี้ยต่างๆนะครับในข้าวเล็กเนาะ ก็ตัวเนี้ย หนึ่งร้อยกรัมต่อห้าไร่หรือหนึ่งร้อยกรัม ต่อน้ำสองร้อยลิตรหรือสิบกรัมต่อเป้นะครับโอเคเนาะจบ ก็เป็นอันว่าเสร็จเนาะ นี่เนื้อสียานะครับเบ็ดเสร็จรวมกันหมดแล้วนะครับมันจะเป็นสียาแบบนี้เนาะ นี่ชัดเจนนะครับสีเนื้อครีม โอเคเป็นอันว่าเสร็จนะครับเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวไปดูการฉีดดีกว่านะครับ ก็อันนี้นะครับทั้งหมดก็มาฉีดตั้งแต่เช้าตรู่เลยตั้งแต่ตีห้านะครับ ก็อีกฝั่งหนึ่งคงไม่ได้เห็นเนาะ ก็ประมาณนั้นอีกฝั่งยังไม่ได้เห็นนะครับ อ่ะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นอันว่าเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ ลักษณะข้าวก็ตามนี้เนาะ ก็เป็นอันว่าเสร็จนะครับ เก้าไร่ก็ฉีดประมาณสองถังนะครับสองถังก็จะเหลือ ก้นๆหน่อยโคนๆหน่อยนะครับ ลักษณะข้าวก็ประมาณนี้นะครับ ยาก็ใช้ตามที่เห็นนะครับ ก็พยายาม คำนวณพยายามดูลักษณะ ต้นข้าวนะครับว่าต้นข้าวเนี่ยสามารถที่จะ รับน้ำนะครับรับน้ำที่จะเข้ามาเนี่ยท่วมได้แค่ไหนนะครับ ถ้าเราสามารถ เติมน้ำเข้าไป ในนาแล้วเนี่ยมันไม่ท่วมข้าวนะครับหรือพูดง่ายๆว่าเหลือแค่ปลายปลายยอดข้าวได้ปุ๊บเนี่ย ท่านก็สามารถที่จะ ฉีดยาได้เลยนะครับ โดยที่ลูกพุหรือว่าลูกหญ้าเราเนี่ย จะต้องไม่ยาว มากจนเกินไปนะครับ ผมเดาๆนะครับว่าวันนี้ผมฉีดวันที่เก้านะครับ ไม่ใช่วันที่เก้าอายุเก้าวันนะครับผมฉีดห้าสี่ห้าหนึ่งอายุเก้าวัน นะครับมันก็จะประมาณถ้าฝนไม่ตกนะครับเดี๋ยวผมก็ป้องหัวคะนาปิดหัวคะนาไว้เนาะผมก็จะ รออีก สองถึงสาม วันนะครับก็คือเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ ประมาณสิบสอง สิบสามผมก็จะขึ้นน้ำนะครับสิบสามขึ้นน้ำก็ ขึ้นน้ำเสร็จเราก็จะทำการ รอน้ำนิ่งสักนิดหนึ่งก็ใส่ปุ๋ยตามได้เลยทำไมเราถึงรีบใส่น้ำรีบใส่ปุ๋ย เพราะว่าถ้าเราใส่น้ำแล้วแช่ไว้ในฤดูร้อนเนี่ยมันอาจเกิดตะไคร่น้ำนะครับแล้วก็ อีกเรื่องสำคัญว่าทำไมผมถึง ให้ทุกท่านดูข้าวก่อนฉีดยานะครับว่าถ้าข้าวเราเนี่ย ต้นมันยังเล็กไม่สามารถที่จะรับน้ำได้เนี่ย แล้วท่านไปฉีดยาปุ๊บเนี่ย สุดท้ายแล้วท่านก็ค่อยๆหล่อน้ำถูกไหมครับ ค่อยๆหล่อน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ปัญหาที่ท่านจะเจอเลยนะครับค่อยๆหล่อน้ำ ตะไคร่น้ำมันจะรวบยอด นะครับและหญ้าที่ท่านฉีดยาไปมันก็จะไม่ตายนะครับก็คือ หญ้าเนี่ยมันจะฟื้นตัวได้นะครับ ก็พยายาม ดูข้าวก่อนนะครับ ดูข้าวให้มันขึ้นจากน้ำได้เต็มที่นะครับใบมันสูงได้เต็มที่สามารถคุมน้ำคุมที่ได้เสมอ นะครับแล้วก็หล่อน้ำได้ท่วมปลายยอดนิดๆนะครับเหลือปลายยอดโผล่จากน้ำนิดๆเราก็สามารถฉีดได้เลยนะครับไอ้คำว่าน้ำ โผล่ยอดนิดๆเนี่ยก็คือ ท่านต้อง ใส่น้ำ ทั่วนาทั่วดินแล้วเนี่ยนะครับทั่วนาทั่วดินแล้วเนี่ยเราจะ เขาเรียกว่าอะไรนะเราจะไม่ให้น้ำมันรวบยอดนะครับเมื่อน้ำมันไม่รวบยอด ปัญหาที่เราจะไม่เกิดก็คือตะไคร่น้ำนะครับแต่ถ้า นี่นะครับเดี๋ยวให้ดู นี่ครับที่ฉีดยาลูกพุประมาณนี้เนาะ นี่นะครับลูกพุ นะครับลูกพุลูกพุประมาณนี้นะครับนี่เห็นไหม อ่านี่นะครับลูกพุ นี่ครับเต็มเลยนะครับลูกพุเล็กๆก็ประมาณนี้นะครับลูกพุ เห็นไหมครับนี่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 ที่ผมชี้อยู่เนี่ยเนี่ยนะครับเนี่ยประมาณลูกพุเนี่ย ก็ดูลูกพุ นะครับ ลูกพุมีนะครับสังเกตง่ายว่าลูกพุมี ปุ๊บ ข้าวโตที่สามารถจะหล่อน้ำ ปิดยอดข้าวได้และน้ำสามารถคุมดินได้ นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ท่านต้องฉีดยาแล้วก็ รอ สองถึงสาม วันรอน้ำตามได้เลย นะครับก็เป็นอันว่าเสร็จสิ้นนะครับจบสมบูรณ์นะครับ ลักษณะข้าวก็ประมาณนี้นะครับที่เราฉีดเนาะรอยก็จะเปิดปากอย่างนี้แหละครับก็ ต้องทำนะครับถามว่าหน้ากากใส่ไหมก็ใส่ไปได้ครึ่งทางนะครับเผอิญว่า เกิดปัญหา ละอองน้ำนะครับละอองน้ำจับหน้ากากนะครับ ละอองน้ำจับ จับช่องระบายอากาศนะครับทำให้เราอาจจะเกือบเอาชีวิตไม่รอดนะครับคือหายใจแม่งไม่ออกนะครับ ก็เลยต้องถอดออกครึ่งหนึ่งนะครับเพราะว่า มีเปอร์เซ็นต์ที่จะ ไม่ได้ตายด้วยสารเคมีนะครับตายด้วยหายใจไม่ออกนะครับ ก็ ยังไงผมก็มองว่าฉีดกลางวันดีสุดอันนี้ผมมาตั้งแต่ตีห้าครับเพราะว่าเวลามันไม่พอเดี๋ยวมันจะต้องไปฉีดข้าวมะลิต่ออีกนะครับเพราะว่าเพิ่งหว่านปุ๋ยรับท้องไปเนาะ ก็ไป เป็นอันว่าเสร็จนะครับไปก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่รับชมแล้วก็กดติดตามขอบคุณมากครับไปก่อนนะครับ